Yes! Yes! โอ้โหสองลูก สามลูก สามลูก ลงสามลูก วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการชิปลูกสั้นนอกตำรานะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเห็นที่ไหนสอนนะครับ แต่ว่าเป็นอะไรที่ผม สังเกตด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ลองพยายามทำมาหลายครั้งในการออกรอบ แล้วก็ค่อนข้างได้ผลนะครับ ถ้าใครอยู่ในก๊วนผมนี่จะรู้ว่าผมชอบ chip in แต่ว่าไม่ไกลมากนะครับ ระยะประมาณแถวๆเนี้ย มีระยะแถวๆไม่เกินไม่เกินสิบ สิบหลา นะครับ อยู่ขอบขอบกรีนนะครับ ไม่ได้อยู่ไกลกรีนมากนัก บางคนก็ใช้พัตเอาแต่ผมชอบชอบชิป แล้วก็ chip in บ่อยมาก โดยเฉพาะหลุมเทอร์โบนี่ ในก๊วนผมเนี่ยหลังๆนี่ ถ้าหลุมเทอร์โบใครตีไม่ on นะครับ อย่าอย่าเพิ่งตายใจ ถ้าอยู่รอบๆกรีนข้างๆกรีนแบบเนี้ย มีโอกาสโดนปล้นนะครับแล้ว on แล้วเนี่ยเขาอาจจะ chip in เข้ามาทำเบอร์ดี้ได้นะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิค การเล่นลูก chip in นะครับ ก็คือชิปแล้วลงหลุมเลย หลักการในการ chip in นะครับ เราต้องเราจะต้องเล่นลูก chip and run นะครับ ไม่ได้ชิปมี spin เพราะว่าเวลามี spin เนี่ย เวลาลงกรีนเนี่ยมันจะอาจจะติด spin แล้วฉลับซ้ายฉลับขวาได้นะครับ ต้องเป็นลูก run นะครับ ตกลงบนกรีนแล้วมันจะ roll ครับ ไม่มีไม่มีอาการแบบ spin แล้วก็ทำให้ลูกมัน เฉออกนอกทิศทางนะครับ อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ อาจจะใช้เหล็กที่มันองศาน้อยๆนะครับ องศาน้อยๆ เช่นพวก pitching อะไรเงี้ยครับ หรือว่าเหล็กเก้านะครับ แต่ผม ผมใช้ หกสิบ เพราะว่าผมถนัดในการใช้ หกสิบ แล้วก็ปิดหน้าเหล็กนะครับ แล้วก็ ทำให้หน้าเหล็กมัน ให้หน้าเหล็กมันองศาน้อยนะครับโดยการเอาลูกไว้ที่เท้าขวานะครับ อันนี้เป็นความถนัดส่วนตัว แต่บางคนอาจจะใช้ pitching เหล็กเก้าก็ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องแรก คือต้องเป็นลูก chip and run ไม่มี spin เรื่องที่สองก็คือว่า เราต้องหาจุดตกให้ได้นะครับ เราจะต้องซ้อมชิปจนชำนาญจนรู้ว่าเราตกตรงนี้แล้วมันจะวิ่งอีกเท่าไหร่ อันนี้สำคัญมากนะครับ ต้องรู้ว่าจุดตกอยู่ตรงไหนที่ทำให้ลูกมัน กลิ้งไป พอดีหลุมหรือว่าเลยหลุมอาจจะประมาณฟุตสองฟุตประมาณนี้ครับ เรื่องที่สามที่สำคัญก็คือว่าเราต้องให้ลายจากจุดตก เสมือนว่าเรากำลังยืนพัด ตรงจุดนั้นเลยตรงจุดที่เราชิปไปแล้วลูกตก นะครับ เราต้องให้ลายจากตรงนั้นเลยนะครับ จินตนาการว่าถ้าเรายืนพัดอยู่ตรงเนี้ยเราให้ลายประมาณไหน เราก็เวลาชิปก็คือให้ลายประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นสามเรื่องที่สำคัญ นะครับ ทีนี้ผมมีเทคนิคในการให้ลายอยู่นิดนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะ อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญในการให้ลายนะครับ เราอาจจะใช้ตัวเนี้ย ตัวก้านตรงนี้ครับ เป็นการหาตำแหน่งว่าเราจะให้ลายไปตรงไหนของข้างหลุมนะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะยืนห่างจาก หลุมกอล์ฟประมาณสัก สามเก้า นะครับสามเก้าเราจะเอาก้านตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย ดึงก้านเข้าเข้าออกนะครับจน ไอ้ก้านตรงเนี้ยบังบังหลุมมิดเลย บังขอบซ้ายกับขอบขวาของหลุมมิดเลยนะครับแล้วเราก็จำตำแหน่งว่าไอ้ก้านนี้มันห่างห่างจากมือเราเท่าไหร่ นะครับบางคนอาจจะอยู่ตรงนี้บางคนอาจจะอยู่ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นเวลาที่เราชิปเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่า ลายซ้ายหรือลายขวา นะครับหลักการการให้ลายโดยโดยใช้ไอ้ตัวก้านเนี่ยไปไปให้ลายก็คือว่า เราจะไปยืนอยู่ตำแหน่งตรงลูกที่เราจะชิปเข้าไปตกยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็เอาตรงเนี้ย mark ไว้ นะครับถ้าลายซ้ายเราก็เอาตรงเนี้ย mark ไว้กลางหลุม นะครับแล้วเราก็มองผ่านก้านขอบด้านซ้ายเราจะเอาขอบก้านด้านขวาเนี่ยไปทาบที่กลางหลุมแล้วเรามองผ่านไปที่ขอบก้านด้านซ้าย เห็นตำแหน่งไหนของข้างหลุมก็คือเป็นตำแหน่งที่เราจะเล็งแล้วก็ชิปไปถ้าลายเยอะอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสักเท่าหนึ่งเรามองไปเนี่ยเราเราได้ลายแค่นี้ ถ้ามันลายมันเยอะอาจจะเพิ่มอีกเท่าหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ถ้าเราให้ลายลักษณะนี้นะครับมีโอกาสที่จะ chip in ได้บ่อยนะครับหรือบางคนอาจจะถนัดให้ลายวิธีอื่นก็ก็ตามนั้นนะครับ จุดสำคัญก็คือว่าเราจะต้องไปยืนตรงตำแหน่งที่ลูกมันตกแล้วก็ให้ลายจากตรงนั้น แล้วก็ชิปเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดู ใกล้เคียงใกล้เคียง เย้ กินมันเร็ว วันนี้กินน่าจะประมาณสติ้มประมาณสักแถวๆสิบกว่า แต่ก็มีลุ้นครับมีลุ้นลง มีลุ้นลง เย่ ลงจนได้จริงๆนี่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถ้าเราให้ลายในการเล่นลูกพวกนี้มันมีโอกาสลง นะครับถ้าลายได้น้ำหนักดีแล้วก็ กรีนไม่ได้เร็วแบบนี้นะครับวันนี้ที่สนามริเวอร์เดลกรีนค่อนข้างเร็ว นะครับผมก็เล่นไปสี่ลูกนะครับ มีเสียวอยู่ประมาณสองลูก นะครับแล้วก็ลูกสุดท้ายลงเลยนะครับก็ถือว่า เป็นเป็นเทคนิคที่มาแชร์กันนะครับเป็นเทคนิคนอกนอกตำราที่ผม เวลาเล่นลูกสั้น ข้างๆกรีนแบบเนี้ยเราไม่ได้เน้นเอาใกล้เราเน้นเอาลงเลยนะครับ แล้วก็ระยะที่เหลือเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าไม่ไม่ได้ไกลมาก นะครับก็ก็มีโอกาสเก็บแล้วก็ save par ได้นะครับ